อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว
สวัสดีค่ะเพื่อนฝูงมามอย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 สิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
น้องอาย
ชื่อน้องอายค่ะ
ชื่อน้องอายค่ะ
น้องรากอะจุ๊บหน่อยได้ปะ
โอ้ย
วันนี้เป็นอะไรคะ ใส่ชุดอะไรลูก
พริกชั่ว
น้องอายเป็นพูลิเคียวเหรอคะ น่ารักจังช่วยแม่ทำกับข้าวเหรอวันนี้
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะ วันนี้ก็มีผู้ช่วยมาอีกแล้ว หลังจากที่ครั้งก่อน ผู้ชมติดใจในบุตรสาวของดิฉันนะคะ <laughs> วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมาทำอาหาร สิ้นคิดก็แล้วกัน ถ้ากระเพราไก่ไข่ดาวเป็นอาหารสิ้นคิดของประชาชนชาวไทยแล้วนี่ วันนี้เดียนก็จะมาทำอาหารสิ้นคิดของ ญี่ปุ่นบ้างก็แล้วกัน ก็ไม่รู้นะ แต่เท่าที่เห็นมาคือมันเป็นอาหารที่ง่าย แล้วก็
แม่คะ
ใช้เวลาทำไม่นานอะไรอย่างนี้ ก็จะมาทำให้ดูกัน ก็จะมาทำอาหารสิ้นคิดนั่นก็คือมิโซะซุป แล้วก็ปลาจริงๆเนี่ยอาหารสิ้นคิดของที่นี่ก็จะเป็นพวกปลาย่าง แต่พอดีว่าวันนี้ ขี้เกียจย่าง คือขี้เกียจกว่านั้น <laughs> ก็เลยไปซื้อปลาดิบมา ซึ่งก็ไปหาซื้อได้ตามซูเปอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่เคยบอกว่าให้ซื้อตอนช่วงที่ห้างใกล้ๆจะปิดนะคะ มันก็จะลดราคา แต่ว่าวันนี้ไปตอนประมาณ5โมงกว่าๆ ซึ่งก็ยังถือว่าไม่ค่อยดึกมาก ก็ยังไม่ลดราคา แต่เราก็เลือกที่ถูกที่สุดมาแล้ว <laughs> และก็จะทำมะเขือย่าง คือจะบอกว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยที่คุณเห็นเป็นเซตๆเนี่ยเขาจะมีอะไรกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะทำหนึ่งในนั้นให้ดู ซึ่งมันง่ายมาก มาเริ่มกันที่อย่างแรกนะคะ นั่นก็คือ มิโซะซุป การที่คุณจะทำมิโซะซุปได้ คุณต้องมีสิ่งนี้ค่ะ มิโซะที่ใกล้จะหมด <laughs> ไม่ใช่ จริงๆมีให้มันเต็มก็ได้นะ <laughs> ไม่จำเป็นว่าจะต้องใกล้จะหมด แต่ของเรานี่ใกล้จะหมดแล้ว จริงๆเนี่ยมิโซะ ที่เมืองไทยก็น่าจะมีขายใช่ปะ มิโซะมันจะมีอยู่2แบบนะ ที่เราเคยเห็นมันจะมีแบบเนี้ยสีประมาณเนี้ยหนึ่ง แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสีแดงๆ อันนั้นก็จะไว้ทำซุปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งรสชาติก็จะต่างกันไป แล้วก็จะมีซุปแบบใสๆก็มีนะ ซึ่งเราก็ไม่เคยทำอะ ทำแต่อย่างเงี้ย แล้วก็กับสีแดงแค่นั้น เคยทำอยู่แค่2แบบ อันนี้ค่ะ เป็นผัก เขาเรียกว่ามิซึบะ คล้ายๆผักชี แต่ ห้ามใช้ผักชีนะคะ มันไม่เหมือนกันเลยจริงๆ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ที่บอกได้เพราะอะไรคะ เคยลองมาแล้ว และอีกอันนึงนั่นก็คือเป็นซุปปลา จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีปลาที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเป็นปลาแห้งๆอ่ะแล้วก็เอาไปต้มอ่ะเขาเรียกว่าเอาไว้ทำน้ำซุปซึ่งเขาเรียกว่าดาชินะแต่ว่าก็ขี้เกียจอะค่ะใช้แบบนี้ง่ายดีมันจะเป็นผงๆซึ่ง บางรู้สึกว่าเราเคยดูในเว็บนะว่าที่เมืองไทยก็มีขายแล้วมันก็จะเป็นซองยาวๆคือเล็กๆเป็นเหมือนแบบใช้ครั้งเดียวหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราทำบ่อยก็ซื้อมาเป็นซองใหญ่ๆใช้อย่างนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยควรจะใส่เต้าหู้ด้วยนะเต้าหู้ จริงๆมันจะเป็นเต้าหู้เนื้อเนียนๆเหมือนเต้าหู้ไข่อะแต่ว่ามันจะเป็นสีขาวๆคือถ้าไม่มีเต้าหู้ขาว คือเราเคยเห็นที่เมืองไทยเต้าหู้ขาวมันจะหยาบๆใช่ปะอันนั้นไม่อร่อยนะถ้าอย่างไรเสียก็ใช้เต้าหู้ไข่แทนก็ได้นะ ซึ่ง วันนี้ก็ทำแค่นี้แหละเอาที่มีอย่าไปเยอะอย่าไปยุ่ง อันนี้ก็จะเป็นส่วนของแล้วก็อันนี้ค่ะก็จะเป็นตัวนี้คือวากาเมะซึ่งเอาไว้ทำซุปเหมือนกันทีนี้เราก็ เคยถามสามีว่าอันนี้มันก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นชนิดหนึ่งสาหร่ายชนิดหนึ่งไหมแต่ว่าสามีบอกว่ามันไม่ใช่สาหร่ายมันคือวากาเมะ <laughs> ซึ่งมันก็เป็นพืชในทะเลชนิดหนึ่งอะนะซึ่ง จะใช้ทำซุป พวกนี้ ส่วนมากจะแทบจะทุกซุปเลยมั้งที่จะต้องมีพวกเนี้ยอยู่อ่ะ จริงจริงจังอันนี้ก็คือส่วนประกอบของมิโซะซุปต่อไปนะคะที่เราจะทำอีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำที่บอกก็คือว่ามะเขือเผาเป็นเครื่องเคียงอะนะก็จะมีมะเขือม่วง แล้วก็จำได้ไหมตอนที่ทำโอโคโนมิยากิจะมีตัวคัตสึโอะก็ใช้ตัวคัตสึโอะอันเดิมและที่จะเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ เมนทูยุมันจะเป็นน้ำที่สารพัดประโยชน์มากตัวนี้ใช้ทำอะไรได้หลายอย่างตัวนี้ค่ะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าก็จะทำให้ดูอีกตัวนี้ซื้อไว้คุ้มถ้าชอบอาหารญี่ปุ่นที่แบบไม่ได้แค่ปลาดิบในร้านอะนะเราก็ต้องมีผัก ซึ่งเราก็ซื้อมาค่ะสลัดอย่าได้แคร์ดูซิ ลดราคาด้วย <laughs> จริงๆนี่จะนำเสนอสิ่งนี้นะคะ ว่าหากคุณไม่สามารถหาสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้และสิ่งเหล่านี้ได้ นี่คือสิ่งที่ช่วยชีวิตเราไว้นะคะมันจะเป็นซุป เป็นมิโซะซุปสำเร็จรูปคือมันจะมีซองที่แบบว่าเป็นตัวผัก แล้วก็จะมีซองที่เป็นมิโซะคู่กัน2อัน เวลาใช้ง่ายมาก เอามิโซะเนี้ยเทลงไปในถ้วยแล้วก็เติมน้ำร้อนเสร็จจบคือจะบอกว่าเวลาที่เราทำกับข้าวให้สามีเนี่ย วันไหนขี้เกียจทำมิโซะตอนเช้าๆอ่ะก็ใช้พวกเนี้ยมันง่ายแล้วก็เร็ว ไม่ต้องมานั่งโห ทำมิโซะอะไรขี้เกียจจริง นี่ ปลาดิบนะจ๊ะไปซื้อมาง่ายๆชิวๆ500 เยนเห็นปะ สบายเดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วก็มาดูหน้าน้องอายกันแล้วกันนะเพราะว่านางก็อยากจะออกกล้องเหลือเกินระหว่างที่ฉันพูดนางก็จะแบบว่าโอ๊ยฉันอยากจะดีดดิ้น <laughs> ดูเล่นกล้องซะทีนี้วิธีทำระหว่างที่เรากำลังจะไปทำซุปเนี่ยนะคะมันต้องใช้เวลาใช่ไหมก็จะแนะนำให้ เอามะเขือ ม่วงเนี่ยไปย่างทั้งแบบนี้แหละค่ะ ย่างมันทั้งเปลือกเนี่ยแหละค่ะ เอามะเขือ2ลูกนี้ค่ะล้างแล้วก็เอาไปย่างไฟ หลังจากนั้นก็ไปหยิบหม้อมาแล้วใส่น้ำลงไปจ้า ใส่น้ำลงไปแล้วก็เอาไปต้มค่ะ ก็ ระหว่างที่เราต้มน้ำอยู่นะคะเราก็ไปหยิบวากาเมะขึ้นมามันก็จะเป็นแผ่นแข็งๆแบบนี้ให้เอาผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดมันหน่อย หลังจากนั้นจ้าให้ เปิดไฟ อีกเตาหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว หลังจากนั้นตัดมันนะ เอากรรไกรมันเป็นแผ่นๆอย่างนี้ใช่ปะ ตัดมันแต่ไม่ต้องขาดหมดนะคือเหมือนให้มันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยจริงๆมันเยอะไปนะเนี่ยฉันควรจะใช้ครึ่งเดียวนะ ครึ่งเดียวดีกว่าเปลืองขอบอกว่ามันแพงไอ้ตัวเนี้ย ตัดมันอย่างเงี้ยให้มันเป็นแฉก เห็นปะ และก็ อีกเตาหนึ่งแล้วก็เอามันไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันให้มันหอมมั้ง อันนี้ดูในทีวีนะเขาบอกมา หลังจากนั้นนะก็เอาใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปในหม้อที่เราต้มน้ำนั่นแหละ เนี่ยเราก็ต้มไปหลังจากนั้นสักพักหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะเอาออก คือเหมือนให้มันมีกลิ่นเหรอให้มันมีกลิ่นหรืออย่างไรไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่ามันต้องทำแบบเนี้ย ฉันก็ไม่ค่อยจะรู้เหตุผลหรอกนะรู้แต่ว่ามันต้องทำอย่างนี้แหละ มันจะหอมอ่ะมันจะหอมแบบ หอมทะเล <laughs> บอกไม่ถูก แต่มันจะมีกลิ่นหอมๆออกมาค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เตรียม ตัวนี้ โอเคหลังจากสักพักหนึ่งนะคะหอมๆแล้วก็ แงะมันออกไป เอามันออกไป แล้วก็เอาไอ้ซุปอันเนี้ยมา ใส่ลงไปแล้วใส่ไป1ช้อนช้อนอะไรเนี่ยช้อนชาเหรอ ถ้าใครมีแบบเป็นซองๆนะก็ใส่ไปเลยทีเดียว แล้วก็รอค่ะสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีเต้าหู้ก็ใส่เต้าหู้มีผักอะไรที่อยากจะใส่ก็ให้ใส่อย่างเช่นพวกต้นหอมไม่ใช่ต้นหอมอย่างเช่นพวก หัวหอมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราใส่หัวหอมหน่อยก็ได้เนาะ เอางี้แล้วกันคือฉันน่ะไม่มีก็อย่าได้แคร์ ใครมีก็ใส่พวกผักไอ้นี่ก็ได้ถั่วงอกก็ได้ แล้วก็หัวหอม เต้าหู้นั่นแหละใส่เข้าไป หลังจากนั้นจ้ะ สิ่งนี้นะเราว่ามีดีกว่าตะแกรงเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็มิโซะที่ใกล้จะหมดของเรานี่ช้อนเมื่อกี้ควักลงไป ตอนนี้คือไอ้ซุปอันเนี้ยที่ใส่ไปเมื่อกี้มันละลายหมดแล้วนะ ก็จัดการคือถ้าเกิดว่าคุณจะใส่ผักใส่อะไรใส่ไปตอนนี้แล้วก็ต้มจนกว่าผักจะสุกพอผักสุกปุ๊บให้คุณเอามิโซะใส่ไปในตะแกรงแล้วก็วนมัน เอาไปวนมันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามิโซะอ่ะมันจะมี หยาบๆอ่ะมันจะมีเนื้อที่แบบหยาบๆอยู่อ่ะซึ่งเราส่วนตัวแล้วเราไม่ชอบกินอ่ะ ชอบเอาออกอ่ะอย่างเงี้ย พอคุณละลายออกไปปุ๊บนะมันจะเหลือซากกากอย่างนี้เห็นปะหลังจากนั้นนะปิดไฟเลยค่ะ ห้ามต้มต่อเพราะว่ากลิ่นของมิโซะจะหายไปมันจะทำให้ไม่อร่อย เปิดออกมาค่ะเตาย่างเรา เราก็จะเจอมะเขือไหม้ๆอยู่ กับด้านมัน อันเนี้ยเมื่อกี้นี้ที่ให้ลูกหั่นก็ปรากฏว่าลูกฉันก็หั่นแบบ ไหวไหมเนี่ย มา แล้วก็ใส่ไปก็เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยมิโซะซุป
หล่น
เพียงเท่านี้คุณก็จะได้มิโซะซุปเยี่ยงนี้ค่ะเสียดายที่มันเป็นแค่มิโซะซุปจริงๆผักเผือกอะไรก็ไม่มีเลยทีเดียวเชียว เป็นแม่บ้านที่แบบนะเข้าใจนิดนึง หลังจากนั้นเราก็รอค่ะรอให้มะเขือเผาเมื่อกี้สุกก่อน ระหว่างที่เรารอเราก็ไปตักข้าวมาแล้วก็เตรียมจัดให้มันแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยสร้างภาพนิดนึง แล้วก็นี่ข้าวของลูกอ๋อจะมีสิ่งหนึ่งที่จะนำเสนอสำหรับเด็กๆนะคะ เราจะเรียกมันว่าฟูริกาเกะนั่นก็คือผงโรยข้าวนั่นเองนี่จะเป็นมาเป็นแพ็คแบบนี้เลยดูสิเป็นฟูริเคียวอีกแล้วลูกฉันชอบข้างในนี้จริงๆมันจะมีอยู่เยอะนะหลายอันอยู่ดูสิแต่นี่ใกล้จะหมดละซึ่งมันจะมีรสชาติที่แตกต่างกันไปปนๆกันมานั่นแหละ น้องไอเอาไหนคะลูก
อัน
อันนี้เหรอคะโอเค
เออ
ซึ่งเด็กๆจะชอบมากเลยตัวเนี้ย วิธีกินก็แบบง่ายอ่ะเนี่ยแกะมาแล้วก็โรยไปเลยบนข้าว จะมีสาหร่ายมีงามีปลาป่นบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ เป็นแบบนี้ น่ารักนะสำหรับเด็กๆจากนั้นนะคะมะเขือที่ได้มาเผาแล้ว ก็จัดการหั่น แล้วก็เอาเปลือกมันออก หลังจากแกะเปลือกมาแล้วก็จะเป็นเยี่ยงนี้ค่ะ ร้อนๆ เดี๋ยวขอหั่นเล็กๆหน่อยนะ หั่นก็ดีนะ หรือใครจะไม่หั่นก็ได้ จริงๆ ถ้าเกิดว่าทำสวยๆ ก็คือไม่ต้องหั่นหรอกแกะให้มันเป็นลูกเลยอะแล้วก็เอาวางลงไปก็จะ เลิศมาก แต่พอดีว่าให้ลูกกินก็ต้องหั่นอันเล็กๆหน่อย รู้แล้วรู้แล้ว จากนั้นก็ สลัดที่ซื้อมา <laughs> อย่าไปเยอะ สลัด สลัด จากนั้นไอ้มะเขือเมื่อกี้นี้ วิธีทำต่อไปก็คือเอา ปลาคัตสึโอะขึ้นมา อ๋อ เดี๋ยวปลาคัตสึโอะหยุดไปก่อน เอานี่มาก่อนค่ะ ตัวซุยุ เมนซุยุนั่นเอง เทลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นก็ให้เอา ปลาคัตสึโอะ โรยลงไปข้างบน แบบนี้ เสร็จแล้วง่ายดาย เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะได้ อาหารที่แลดูว่าเป็นยังไงคะ ญี่ปุ่นมากใช่ไหมคะ นี่ก็ซื้อเอา ข้าวหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น นะวาซาบิ แล้วก็โชยุ อันนี้ก็มิโซะซุปที่เราทำเมื่อกี้นี้ ส่วนอันนี้ก็เป็น มะเขือที่เราทำนะคะ และสลัดที่เราซื้อไม่ต้องเยอะค่ะ ง่ายๆ ชิวๆ เป็นไงคะ แลดูว่ามีสุขภาพดี ส่วนของลูกก็จะมีข้าวที่โรยด้วยผงฟุริกาเกะ สลัดของเขา แล้วก็มะเขือ แล้วก็มิโซะซุปของลูกนะคะ ส่วนปลาดิบนี่เด็กอายุเท่านี้ยังกินไม่ได้นะ ก็ของเราจะมีกุ้งอยู่ตรงนี้ ก็คือกุ้งอันนี้มันสุกแล้ว ก็จะให้เขากินได้ ทีนี้เราก็จะมาทำในสิ่งที่ เรียกได้ว่าทำร้ายจิตใจกันเลยทีเดียว นั่นคือกินโชว์จ้ะ เลิศ <laughs> เราก็จะเริ่มกันด้วยที่ น้ำซุปนะคะ คือแบบเฮ้ยมันหอมอะ อร่อยมาก อร่อยเวอร์จริงๆ คือพอเราได้กินซุปอันนี้เข้าไปเนี่ยนะคะ คือความรู้สึกจะแบบ ฉันกำลังใช้ชีวิตอยู่ใต้ทะเลลึก ด้านฝั่งแปซิฟิก ติดกับโขดหิน ใกล้ๆกับจิบะ ถัดไปอีกนิดนึงถ้าฉันว่ายขึ้นไป ฉันก็จะอยู่ใกล้ๆกับ โรงงานไฟฟ้าฟุกุจิมะ <laughs> ซึ่งฉันไม่ควรจะไปใกล้มากนะ เพราะฉันอาจจะตายได้ <laughs> ไหม อร่อยมากจริง ขอให้เอาไปทำ หอมชื่นใจไว้ <laughs> ทีนี้ ก็จะมากินของที่แบบ เฮ้ย เรียกน้ำย่อยกันก่อน นี่จ้า ใครที่เคยกิน ว้ายแต่ละหก ใครที่เคยกินปลาคัตสึโอะจะรู้ว่าคัตสึโอะมันหอมอร่อยขนาดไหน ก็ต้องทำแบบนี้ให้ดู อร่อย อร่อยมาก มะเขือ ทำไมมันถึงได้อร่อยขนาดนี้ไม่น่าเชื่อ ตอนอยู่เมืองไทยไม่เห็นค่อยชอบกินเท่าไหร่เลยมะเขือเผา กินแล้วหยุดไม่ได้ ต่อไปเราก็จะมา ปลาดิบ โอ้ตายลูกในท้องฉันดิ้นใหญ่เลย กิน อ๋อ ไหนๆก็กินให้ดูละ จะบอกอะไรให้อย่างนะ เวลาที่คุณกิน ปลาดิบนะคะ คุณอย่าเอาวาซาบิเนี่ยวนลงไปใน โชยุ คือจริงๆก็ไม่ได้ห้ามอะไรหรอก คือมันก็กินได้ คือมันก็ไม่ได้ผิดกฎอะไร เข้าใจปะ แต่คนที่ญี่ปุ่นเนี่ย คนญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะแลดูว่า คือถ้าเขาเห็นคุณทำแบบนั้น เขาก็จะแบบ หึ ไหวปะ เพราะอะไร เพราะว่าการที่เขากินปลาดิบเนี่ย วิธีกินนะ เขาจะเอาวาซาบิเนี่ย ตักขึ้นมานิดนึง เขาจะตะเกียบคีบวาซาบิขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ นิดนึง หลังจากนั้นเนี่ย เขาจะเอาแปะลงไปบนตัวปลา แปะลงไปบนเนื้อปลาที่เราจะกินแบบนี้ แล้วก็ จิ้มโชยุ จิ้มโชยุ จิ้มนิดเดียวด้วยนะ เขาจะไม่ค่อยจิ้มกันเยอะ แล้วก็จะเอาเข้าปากแบบนี้ค่ะ ปลามันนิ่ม ต้องกินข้าวตาม อร่อยไหมคะ ลูกก็บอกอร่อย ทีนี้ ถามว่า ฉันเคยถามสามี ว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ เขาบอกว่า ถ้าคุณใส่ วาซาบิมากเกินไป หมายถึงว่าใส่ลงไปในซอสมากเกินไปเนี่ย เวลาที่คุณจิ้มแล้วกินเนี่ย มันจะทำให้รสชาติความสดของปลา ดิบเนี่ยหายไป คือการกินอย่างเงี้ยเขาต้องการให้เราแบบ รับรู้ถึงความสดของปลาว่างั้นนะ ถ้าเกิดเราใส่วาซาบิมากเกินไปมันก็จะแบบ เฮ้ย ไม่อร่อยไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ควรที่จะกินสลัดบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าท้องอยู่ใช่ไหม ก็ต้องกินผักนะ อร่อย นี่จะบอกว่าผัก กระหล่ำมันนะทำอย่างเงี้ย วิธีทำมาง่ายมากเลย รู้จักที่ปอกผลไม้ปะ ที่ญี่ปุ่นมันจะมีที่ปอกผลไม้ขายใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวเอาให้ดู ที่ญี่ปุ่นนะมันจะมีที่ปอกผลไม้ขายอันนี้คือไซส์ธรรมดา นี่คือไซส์ใหญ่เห็นปะ อันเนี้ย เอาไปขูดที่ไอตัวกระหล่ำอ่ะขูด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 นะ กระหล่ำมันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ซึ่ง มันสวยงามแล้วมันก็กินง่ายเด็กๆก็จะชอบกินอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องไอเขาจะชอบกินนะแบบนี้เขากินได้ดีกว่าถ้าหั่นใหญ่ๆเขาจะไม่ค่อยกินอย่างเงี้ย เลิศนี่คือเคล็ดลับซื้อได้ตามร้าน100 เยนนะคะอันนี้ฉันซื้อมาจากร้าน100 เยนเลิศอะ อร่อยก็เดี๋ยวแบบฉันจะอดใจไม่ไหวแล้วอะต้องขอตัวไปจัดการให้หมด ก่อนต้องสำเร็จโทษมันนะจุดๆนี้ไม่ไหวจริงๆฉันก็เชื่อว่าหลายๆคนดูคลิปฉันแล้วอาจจะต้องแบบ สนองนีดตัวเองด้วยการออกไปกินที่ร้านฟูจิหรือร้านโอโตยะอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ขอให้สำเร็จความใคร่กันไปนะคะ <laughs> ในระหว่างนั้นฉันก็จะไปกินก่อน คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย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  อ๋อแถมนิดนึงคือคลิปที่แล้วที่ทำโอโคโนมิยากิไปใช่ไหมก็มีเสียงตอบรับมาแล้วนะคะว่า ตัวแป้งใช้แป้งอเนกประสงค์ทำแทนได้นะแล้วก็ ซอสเนี่ยก็หาซื้อได้ตามห้างใหญ่ๆหน่อยทั่วไปก็จะมีอย่างเช่นฟู้ดแลนด์หรือว่าอีเซตันอะไรพวกนี้ก็จะมีนะคะปาคาซุโอะก็มี ถ้าทำแล้วก็ส่งกันบ้านกันด้วยนะคะ
แม่น้องไอนะหิวข้าว นี่มองเห็นแล้ว
กินสิคะ
ทำไมมีสกาคูด้วยล่ะ ดูสิ
เนาะทำไมเนาะ
ทำไมมีเหมือนกันล่ะ
มันเป็นเซ็นเซอร์ลูก เขาไว้จับ ว่าหน้าของคนอยู่ที่ไหน มันเป็น option หนึ่งของกล้องอะค่ะ เวลาทำซุปอะ อย่าใช้ซุปคนอทำนะมันโคตรจะไม่เหมือนเลย ที่รู้เพราะอะไรรู้ปะเคยใช้ซุปคนอทำแทน <laughs> รสชาติช่างแบบไม่ใช่มิโซะซุปเลยพระเจ้าช่วย อร่อยเปล่า